รู้อะไรไหมครับว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวในโลกที่เล่นเกม นั่นทำให้เกมกลายเป็นกิจกรรมที่ไม่เพียงแค่ฆ่าเวลา แต่ยังช่วยเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน เกมนั้นอยู่คู่มนุษย์มานานหลายพันปี และเกมประเภทหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันมา นั่นก็คือบอร์ดเกม บอร์ดเกมคืออะไร บอร์ดเกมคือเกมกระดานที่จะมีกติกาแตกต่างกันตามไปแต่ละเกม และในแต่ละเกมนั้นจะใช้อุปกรณ์ในการเล่นแตกต่างกัน ส่วนใหญ่จะมีผู้เล่นตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป และอาจจะมีสูงสุดถึง 30 คนเลยทีเดียว บอร์ดเกมนั้นมีประวัติมาอย่างยาวนาน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากที่สุดของมนุษยชาติเลยทีเดียว และบอร์ดเกมในแต่ละยุคสมัยล้วนสะท้อนถึงวัฒนธรรม ความเชื่อ และชีวิตของผู้คน อย่างเกมเซเนตของอียิปต์หนึ่งในบอร์ดเกมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ที่คาดว่ามีอายุถึง 3,100 ปีก่อนคริสตศักราช ถูกค้นพบใกล้หลุมฝังพระศพของฟาโรห์ตูตันคาเมน และมีภาพของผู้คนที่เล่นเซเนตถูกพบในภาพวาดฝาผนังหลายแห่ง ทำให้เราเห็นได้ว่าในยุคสมัยนั้นบอร์ดเกมอาจจะเป็นการเล่นของชนชั้นสูง และการที่พบมันใกล้หลุมฝังพระศพอาจบ่งบอกถึงความเชื่อเกี่ยวกับโลกหลังความตายของชาวอียิปต์นั่นเอง และเชื่อไหมครับว่านอกจากความสนุกแล้วบอร์ดเกมยังช่วยเสริมสร้างทักษะต่างๆ เช่น การคิดวิเคราะห์จากการทำต่างๆแต่ละตา ช่วยในการวางแผนในการทำต่างๆ และทักษะทางสังคมที่ต้องใช้การสื่อสาร นอกจากนี้ยังมีทักษะอื่นๆ ที่จะได้รับในระหว่างการเล่นบอร์ดเกมอีกมากมาย โดยในปัจจุบันบอร์ดเกมมีมากมายหลากหลาย และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นทุกปี หากเราจัดประเภทของบอร์ดเกม เราสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทหลักๆ ดังนี้ ประเภทที่ 1 เกมครอบครัว เป็นประเภทที่มีกติกาไม่ซับซ้อน สามารถอธิบายกติกาต่างๆ ให้คนเข้าใจได้ในเวลาไม่นาน เมื่อถึงออกแบบมาให้ผู้คนสามารถเล่นได้ทุกกลุ่ม บอร์ดเกมประเภทนี้จึงมีสีสันที่สวยงาม โดยเนื้อเรื่องจะไม่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงหรือประเด็นหนักๆ เกมประเภทนี้จึงเป็นประเภทที่มีกลุ่มเป้าหมายกว้างขวาง และสามารถเชิญชวนให้ผู้คนมาเล่นเกมด้วยกันได้มากที่สุด ประเภทที่ 2 เกมวางแผน เป็นประเภทที่มีกติกาซับซ้อนกว่าเกมประเภทอื่น ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกติกา ซึ่งเกมประเภทนี้ส่วนมากจะมีการใช้ดวงเข้ามาบ้างเล็กน้อย เป็นประเภทเกมที่ใช้เวลาเล่นนานมากๆ ปัจจุบันเกมวางแผนมักแข่งกันด้านความง่ายของกติกา ความท้าทายในการเล่น และความซับซ้อนของผลลัพธ์ทำให้ผู้เล่นสามารถเล่นซ้ำได้หลายครั้งโดยไม่รู้สึกเบื่อ ประเภทที่ 3 เกมปาร์ตี้ เกมประเภทนี้มีกติกาไม่ซับซ้อนมาก ออกแบบมาให้เล่นเป็นกลุ่ม และใช้อุปกรณ์ไม่มาก สามารถอธิบายกติกาให้ทุกคนเข้าใจได้ภายในเวลา 5-10 นาที เกมส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การใช้มนุษยสัมพันธ์และไหวพริบ บางเกมอาจจะมีองค์ประกอบของโชคเข้ามาบ้างเล็กน้อย ความสนุกของเกมประเภทนี้คือการได้สังเกตและใช้ความสามารถในการวิเคราะห์พฤติกรรมของเพื่อนอื่น เท่านี้ก็น่ารู้จักสิ่งที่เรียกว่าบอร์ดเกมกันแล้วนะครับ น่าตกใจใช่ไหมครับ ว่าแค่เกมกระดานทำไมถึงมีเรื่องต่างๆมากมาย นอกจากความสนุกแล้วจะมีการเสริมสร้างทักษะต่างๆด้วย แถมยังเหมือนเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ของสมัยนั้นๆอีก บอร์ดเกมนั้นมีมากมายและหลากหลายประเภท แม้ในปัจจุบันจะมีบอร์ดเกมออนไลน์แล้ว แต่การได้นั่งเล่นบอร์ดเกมตามสถานที่ต่างๆ ก็ยังมีเสน่ห์ของมันอยู่ดี ถ้าเกิดสนใจที่จะลองเล่นบอร์ดเกม สามารถหาร้านบอร์ดเกมใกล้ๆเพื่อสัมผัสความสนุกได้